คือสั่งไข่ดาวเลย เอาแบบไม่
ข้าวดาวป้า
นะ ของฟัง
ข้าวดาวยังคือมานั่งใกล้ขวดเบียร์แท้พี่ตั้งเบียร์ข้างหลังอีกเท่านี้
เฮ้ย
ป้ายกขวดเลย
ยัง
มิวยกขวดแล้วมิว
ยัง
เมาแล้วบ่มิว
เออยังไม่ยกเลยสักว่า
ยกก่อน
เมา
แก้เป็นโต
ข้าวดาวบ่มื้อนี้ป้าเบิ่งอยู่ไข่น่ะมันคืออัน
ไข่กิน
ตึกเนาเขาห้องตึก
เด้อประจานคลิปนี้ประจานจะขอ
มิวบ้านเฮาเขาเอิ้นหยังเนี่ยนอกจากขึ้นลาแล้ว
ไข่ช่างเฟืองไข่ลูก
ไผหูบ้านเฮาเขาเอิ้นจังไดขึ้นลานะ
ไข่ลูก
ไข่ตึกเนา
เออนี่ <laughs> ตึกเนาอะเด้ตึกเนาอะไข่ตึกเนา
ไข่ตึกหนาว
จนขึ้นล่าเนาะกลัวสิได้ขายออกเลยเนี่ย
นี่
เอา
จงใส่นี่เอา
เค็มจังหน่อย
กลัวจะได้ออกจนขึ้นล่า
ไม่พอจะกินได้ไหมนี่ไงไข่ไงเอา
คือปรุงแล้ว
ขึ้นลาบ่นี่
ว่า
เฮ้ยขึ้นลาอีกเลย
เบิ้งย่างย่างเลย
นี่เบิ่งเนี่ยมันขึ้นเป็นลาอีก
เอาก็เอาบนล่ามันออกกินได้แล้วมันกับบนล่าแล้วนะไก่เลย
นี่น่ะเออทำอะไรกันมากินไก่เร็ว
โอ้ทางนี้แล้วเลยทางนี้
ๆมันยกไปว่า
ย่างกุ้ง ฝั่งโน้นทอดเฟรนช์ฟราย
เฮ้ยมันคือว่าใส่รสดีจังไปจังหน่อย
เตาแก๊สเคลื่อนที่ทางนั้นเนาะอันนี้บ่เตาแก๊สเคลื่อนที่
อูนชื่อมาจากห้างไหนนี่อูน
เขากินมันไง
ชื่อมาจากห้างไหน
ไปห้างไปนั่นซื้อยัง
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งฝั่งนี้เนาะเบิ่งอยู่ฝั่งนี้สิเจ้า
เที่ยวจักเมื่อหาเปลี่ยนใจ
ฝั่งนี้คือ ดังไฟผิง ผิงไฟเขาดาว ตุ้มผ้า <laughs> มื้อนี้เขาดาวกับครอบครัวเรามื้อนี้นี่กำลังนั่งกันแบบสบายๆเนาะแบบบ้านๆแฮง
มาเด้อ
ยกโซ่อะ
ยำหน่อยสิมา
เกือบ เกือบโทรศัพท์ร่วง
ซื้อมาไม่ได้กินกินไหม
นี่ร่วงมาแล้วนะนี่ร่วงมาแล้วเอากับแม่ดีๆด้วยเนาะแซ่บดิ
เอามาหน่อยเอามากิน
เอาไว้
มิวเอามาหน่อย
อยากหมูแซ่บดิเอาว่าตามจริงเนาะแซ่บกับเบิร์ดเลย
มวยบ่จากล่างมื้อนี้มวยบ่เบิดไปจากล่าง
ไม่เนื้อเอาเนื้อมา
บ้านของเราไปเลย
ชิมหน่อยเนื้อไม่ใช่ลวกหน่อยมีนะว่ะเนื้อลวกเฮ้ยนี่คือนั่นนี่
โอ้ย แต่ว่าเพิ่นน่ะเนื้องัวแดงๆ เป็นเลือดน่ะเพิ่นกล้ากิน แต่นี่เพิ่นบ่กล้ากิน
เอา เอา
โอ้
เอาลองบ่ เอา เอาลองตัวหน่อยๆ เอา
เนี่ย
รสชาติหนึ่งต้องลอง
ไปดูดิเบิ่ง ที่เบิ่ง
เพิ่นบ่กล้ากินแซลมอน แต่ว่าเพิ่นกล้ากินเนื้องัวดิบ
แม่บ่เคยกิน
แม่กินก็บ่หมด
ลองเบิ่งเนี่ย ให้มีคนป้อน
มันบ่เคย ของกินกูกินไหนของ
ปาทิน ปาทินมากินแซลมอนให้มิวดูดิ มาดูดิ มาเร็ว
วาซินกินเก่งนะวาซินน่ะ
ตอนนี้เนาะ โอ้ย มันจะกิน
ไอ้ว่า
ตอนใหญ่
จำกินนี่ไปที่ไหนคือบ่แซ่บ
กินบ้าใครลูกอ่ะ
ไข่ลูก
เลิกกินละ ไม่เอา ใส่หัวเงินกูเห็นมั้ยล่ะ เราไปเรียนได้เมียแล้วแบบที่แล้ว เราไปใส่หัว
เบิ่ง ที่เราตัวหนึ่งชูแช่มันจะไปขาย
คือว่าคนอื่นน่ะกำลังกินแบบแซ่บๆ แต่ว่าเฒ่านี่นั่งกอดเข่าเลย
หนาว มันบ่หนาว หนาวกินเนาะ
มิว เวลาเขากินของฮ้อนเขาต้องเฮ็ดหน้าจังไดนะ
เนาะ เอาไว้อะ
ของแก้ม
ได้คลิปไหม
ทุกกะบ่ หางมันคือยังเขียนนั่นเอง เมียนบ่เห็นเนี่ย ยังนี่นะ
ลองดู
อีกนี่
กินนะ ขอกินนะ
เออ ที่กุ้งเต้นยังกินเลย เออ
กุ้งตัวใหญ่บ่ได้
กินแล้วนะ
บ่นอนเลย นี่เขานอนประตูไหม ง่วงไหมคะ โอ้ย นี่บ่
อะไรวะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนยังอ่ะ นอนอยู่พุ่นก็ดีอยู่แล้ว
เพิ่งเอา 4 ทุ่ม 10 นาทีหนึ่ง
ไปนอนในรถก่อนไหม
เที่ยงคืนอะนอน
สมนุมสนมุนเนาะ
เที่ยงคืนมานี่
ป้าใหม่
เที่ยงคืนแล้วสินอน
แซลมอนบ่น่ะ
เออ จังนั้นน่ะใหม่ เออ จังนั้นน่ะ เออ แล้วก็เออ
อืม
เออ ใครกินได้
ย่างกินหมดแล้ว
ข้าวปุ้นเต็มกะละมังอะ ไว้ใครกิน
ไปไม่ไปเอาข้าวปุ้นมากินนะ ไม่ ในบ้านยกออกมาไปไหม
ตามนี้ด้วยดิ
ไม่ ยกข้าวปุ้นออกมาไป
มันแซ่บไหมบัดนี้ กินแล้วก็ทำไมมันแซ่บ
ไม่เล่นไปยกข้าวปุ้นนะ
กินหมดเลย
ได้ไหม
เป็น
น้ำนิ่ม
ไอ้นั่นบ่เบิด แต่กุ้งนี่เทลงเบิดกุ้งอะ
ในข้างนี่
มึงไปย่างก็ได้
เอาถ้วยไปใส่ เอาถ้วยไปใส่ ถ้วยไปใส่ ใส่ถ้วยใส่
ดิบเนาะ
เอาไปเอาของมาสิทำอะไร
มากินเร็วๆ
มาดิ
มากินนี่บ่
เอาออกไป ห่อหุ่นจักเป็นเดือ เดี๋ยวยังเหลือห่อหนึ่งอะ พอมิ้วลวกค่ะ
เหลือกินที่บ่
เขาบอกรอ รอให้หิวอีกสิกินอีก
อิ่มแล้วเนาะ
มันเหนียวลงมา บ่ได้เรื่อง เอาไป วางไว้หม่องเก่า
กุ้งกินอยู่ กุ้งมิ้วแก่ให้ดูได้ไหม
โว้ย มันหิวมากอย่าง อ่า มาไปเชิญนะบอลใส่จานได้ไหม
จานมาใส่ไหม
ขนมจีน
เอ้า โอ้ แกให้ ตู้กินแต่กุ้ง
เพราะว่าในแซลมอนนี่เวลากินหยำเวลา
ไม่กันยกออกนี่ไหมนะ
นิ่มๆแบบนี้
เออหงายโคขึ้นหงายโคขึ้นในตั้งค้างโคตั้งมง
มันขายเอาเนาะ
มันนิ่มๆมากเลย
นอนเลย
เขา
เบิ่งกิน
ถ้าทุเรียนนี่มันยังกินเนาะคันหมากแกมันกิน
มาสิ้นเห็นยังอยู่คนเดียวนะ
เออ
นางพิงไฟบ่
ซินมาเร็วๆเนี่ยเด็กๆขายออกนี่เห็นบ่นี่จับมุมมับมุมมับเลยนี่
นั่งห้องไห้
มีพวงเจ้าที่แกให้แม่ไปถึงแม่ก็
โอ้เขาคือกันนี่
กุ้ง
แม่เฮา
เอาลิ้นมันไม่เบียร์นะ
โอ้จุดคอเบียร์วะนี่มิว
กินเลยเนาะ
โอ้เห็นยังไงนี่จุดคอเบียร์นางมิวยกเลยนางมิวนี่
มอมเบียร์จ้ะ
เสิร์ฟกันเนาะเอากินได้แต่กุ้ง
เขาก็สิมอมเบียร์
ป้าโตก็อย่าจับฟังนั่นกว่าน่ะ
มาดิ
จับมือเดียวที่ไผสิจับนั่นมันบ่แม่นหยินมันบ่แม่นอันหยินน้ำเนาะมันบ่แม่นหยาดน้ำมัน เออ
นิวลองกินย่างดูป่ะ
เนี่ย
แซลมอน
เออเห็นสุกก็ได้เออถ้าบอกให้กินรีบก็ย่าง
ให้ดุ้ง
เลี้ยง
ดังลงเลย
โยโย่
ไปหมดเออเอาไปเก็บไม้
อัดไว้อีก2 ปี
นั่งอยู่
อัดไว้อีก2
เก็บไม้ใส่ใส่แล้ว
บ่เห็นบ่อัน
ใช่ดี
เขาเมื่อคืนนี่นะ
แล้วพริกแล้ว
เด็กน้อยนั่นน่ะ
ไม่ได้
จนเมาเบียร์จนพาเมื่อ
ลูกให้นะ
ฮะก็จะกินให้หมดขวดเลยแต่ว่าเขาเมาก่อน
ว่างเบิ่งเลย
ตั้งไม่ได้เมา
ใช่ปะ
นี่แบบมาคนที่แบบนี้
อาบแล้วคน
นี่น่ะคือเอาบ่ได้
จะเปิดเพลงอะไรรู้ป่ะ
ลองไม่ลองดูจัก
เต้นอยู่เต้นอยู่เพลงไหน
จ่ายมาก่อน100
โอ้มีการจ่ายก่อนอีก
ไม่รู้มันร้องให้ฟังอยู่เนี่ยแต่ว่าไม่รู้จักชื่อเพลงไปเลย
มันร้องว่าอะไรอ่ะ
ไปลอยเก็บหนุ่มไปลอยเพลงอะไรนี่ไงเขาบอกอยู่ไปลอยเก็บหนุ่มไปลอย
โยโย่
จะเอาชื่อเพลงไหม
ชื่อเพลงมาจ้ะ
ยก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 ทางไหน
ยกพี่แม่ยก
อ้าวยกโอ้
ชนแก้วแม่
ชนแก้ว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 แผนกย่างเนาะทางนี้แผนกกินนี่อันนี้แผนกกินทางนี้แผนกเต้นบ่ทางนี้นะทางนี้แผนกเต้นโอ้โอ้ทางนี้แผนกเต้นทางนี้แผนกเต้นเต้นนะแม่
นี่มันเป็นตื้อเนี่ย
จะหัว
ไปลอยมาเลยค่ะ
ไปได้
เออ เต้นเต้นโอ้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 แผนกเต้นในทางนี้
เออเยอะเยอะเยอะ
โอ้โอ้โอ้
เยอะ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 
เยอะ
มวยก่อยอยู่ มวยเล่นแอวอยู่มวยก่อยแอวอยู่
เออเอวเอาไว้
แอวอ่อนในนักมวยนะ โอ้ย
โอ้ยเอวกินใจ
เห็นว่านักมวยนะ
แล้วไว้
เต้นไปนี่
โอ้โอ้ เล่นแอวมวย
ได้ได้
ไอ้มวยไม่เห็นเลยนี่นะ
โอ
มวยให้อยู่เพื่อนมวยให้อยู่นั่นเขาเฮ็ดจังได้หรอมวย
้
เห็นไหม
ให้อยู่ เออนี่นี่ มิวยังเห็นเป็นมิวยังเห็นนะ
โอ้ยน้องกู
ไปเลยไปเลยไปเลยเราเห็นดิ เราเห็นไปไหม
เอาไว้อยากเห็นอ่ะโอ้ย
เอาดูมันดู
เอาไว้
เออ
แล้วคนที่แจกทิปนะเต้นเอาเงินนะ
เอาเลยลูกน้องไอ้มึงไอ้เงินน่ะเอาเลยลูกน้อง
เต้นเอาเงินเต้นเอาเงิน
อยากหัว
เอาเลยกี่มันน่ะมา
เอ้า
ไม่อยาก
เต้นได้ไหม
เออแต่ที่ไป
เดี๋ยวนะ
แจกให้มา
เดี๋ยวมาแล้ว
เต้นแล้ววะ
ได้เอ้ยเอาเงินไปโรงเรียนนะฮะ
เต้นไหน
จักแสนก็เต้นก่อนเพิ่นบอกว่า
ยกเสือขึ้นเดี๋ยวบ่เห็นเอวยกเสือขึ้นแล้วบ่เห็นเอว
เต้นดีไปไหนเป็นพันเลย
เอาเลยเอาเลย
ทางนี้
เออเต้นดี
ทางนี้นั่งเบิ่งเด้อทางนี้ทางนี้ ทางนี้นั่งเบิ่ง
เต้นนี่ อยากเต้นเงินว่าน่ะ
ทางนี้เต้น
ว่ามึงเงินไปทัดมวนนะ
โอ้โอ้
เงินไปเที่ยวนะ
บ่เขามีคนอื่นเต้นน้ำมุกไม่ออกมา
ทางบ่มีว่ะ
เอานี่ไงเต้นอยู่นี่
เอาแม่
โอ้ยเอาเลย
เต้นน้ำกันแม่
หลายคน
อุ้ยมาเต้นน้ำกัน
เด้พาเต้นอยู่นี่
เรียกเรียก
เดินไปเอาโต๊ะมาดิ
จังเลย
หนาวอ่ะ
นี่ร่างกายต่อไป
อ้าว
ครับ
เต้นนะแม่ผู้ไปเต้นนะเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวได้ทิปเนี่ยเดี๋ยวได้ทิปเนี่ย
อยากทัวร์เลย
อ้าวมัวแต่เต้นกุ้งบ่ได้บัดนี้
เอาเพลงใหม่เลยไหมกุ้งมาได้
เพลง
โอ้ถอนไปจ้านี่
โอ้ยเงินจะกี่เร็วโอ้ย
ไอ้ว่าเต้นดีเชียร์ไม่วะ
เงินจะกี่โอ้ย
เต้นดีเชียร์ไม่แก
เรียกมาที่นี่เรียกเนาะเรียกมาที่นั่นนี่นี่นี่
ตูนตูน
นี่เรียกมาที่นี่เรียกนี่
เอาเพลงเจาะเจาะอะไรนะ
เพลงอะไรโจ๊ะโจ๊ะวะ
ไปกับแม่
เล่คน
บอกเพลงโจ๊ะโจ๊ะ
เจาะเจาะอย่างนั้น
โจ๊ะโจ๊ะ
บอกอัน
บอกคือทำเต้น เพลงมันบอก
เจาะเจาะเจาะ
เพลงของคนเขมรเหรอ
เพลงเขมร
เออนั่นแหละ
เรื่องพระเรื่องพระ
มวยได้ไปยอมลูกน้องกู นี่เรียเรียเรียจะเรียกนี่เอาเนี่ยเออเนาะ
เฮียเฮียมีทองอีกเนาะ
เออทองทอง
เพลงโจโจเนี่ย
แต่เพลงเนี่ย
ไอ้เจ้า
ก็
ว่าทั้งแวนนี่
แหวนกูหน่อยว่า
เปิดในโทรศัพท์มันเห็นเบิ่งอยู่
รวย
จอ
เดินไป
ขึ้นมาโจโจ
แหวนวงละหมื่น แหวนวงละหมื่นล้านล้าน
โอ้โอ้โอ้
หมื่นล้านล้านหมื่นล้านล้าน
มวยมวย เมตู้พ่อนยังไงมื้อนั้นน่ะอีมวยเห็นอีมวยอีมวย มวยไปนั่งเบิ่ง
นี่อันนี้สอง
เฮ้ยมวยพ่อนคือได้เมื่อกี้นี่นะ มวยพ่อนคือได้เมื่อกี้เนี่ย
ที่ของมือสองอันนี้200ล้านล้านกีบ แล้วก็อันนี้ แสนล้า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 นกีบ
ขึ้นบ่
ยอมแม่มึงยอมยังเหงายอมได้ยังเหงายอมน้องกู
เพลงโจโจเนี่ย
นี่ติ๊บติ๊บ ติ๊บติ๊บมาแล้วติ๊บมาแล้ว
ไอ้เต้นดี
เต้นไม่เป็น
ไอ้เต้นดีมา
เออมาเว้ย
มีใบเท่าไหร่นะคนละพันสองพัน
นี่นี่ บาซินจะแจกติ๊บแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อดิ
นี่บาซินจะแจกติ๊บแล้วเต้นนี่เต้น
เฮ้ยเพลงนี้
เนี่ยคนอ่ะ
นี่คนแจกติ๊บเนี่ย
เจาะเจาะ
นี่เต้นเพลง
มามิวมา
เริ่มแจกทิปแล้วแจกทิปแล้วแจกทิปแล้ว
เฮ้ยเต้นเหมือนตูดมันนี่ปะ นี่เหมือนตูดมันนี่ นี่เห็นว่าเป็นคนตูดกระโดดไปเด้
เดี๋ยวจะเจาะมาเลย
เยอะเยอะเจ้าทำคนนะ เต้นให้จบเพลงเลย
เออจบเพลงจบเพลงบาซินรอแล้ว เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่แป้งเคียวก็มีนะเมื่อกี้น่ะ
แล้ว
แล้วกูเลยจะแจก
โอ้ ได้ติ๊บแล้วได้ติ๊บแล้วข้างหน้า โอ้ เขาดาว เขาดาวปีนี้ม่วนเนาะเขาดาวปีนี้ เขาดาวปีนี้ม่วนได้นี่ โอ้ให้ติ๊บเหรอ โอ้ ติ๊บ น้องบาซินให้ติ๊บนะ น้องบาซินให้ติ๊บ
ให้ผู้เดียว
แบบ
สองคนเลย
นี้ใช่เลย
ก็มันจะมีให้สองคนที่สองคน
โอ้โอ้โอ้น้องมวยเฮ็ดทำแล้วน้องมวย
คนละครึ่งเลย
ได้เงินกูเลยตรง
น้องมวยเล่นนะ
ไม่บอกไม่ต้องให้สองคน
บอก
จะให้ใครให้มัน
ให้สองคนนั่นแหละ เออหมดแล้วป๋าเข้าใจคำว่าป๋าไหม
<laughs>
เออ
ฮะไหนดิติ๊บน่ะติ๊บน่ะ แบงค์อะไร แบงค์อะไร
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว
โอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยว
โอ้ ระวังถอยหลังไปนะ โอ้
ไปให้มวยไปให้มวย
เฮ้ยไปนี่เองไป ไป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 
เดี๋ยว
ยอมยอม
อืม
เยอะเยอะเยอะ
ไปเต้น
ได้เลย
ไป
โอ้
โอ้
เที่ยวไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
ไอ้หมวยนี่มาอยู่กรุงเทพไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมันอย่างนี้ตายเลยโตขึ้นเนี่ย
โอ้ยไอ้วัวมันยุ่งสุดยังไงนะ วัวมันยุ่งสุดอะไรนะเออเออ เร็วเร็ว
เพื่อตังค์เนี่ยเพื่อทิปเนี่ย <laughs> ทำได้ทุกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพ่อ พ่อนี่ยังถอดเสื้อยัง เออ ข้ามันได้ว่ะ มันน่าจะเป็นคุณภาพได้แล้วเนี่ย
เป็นทุกบ้านเลยแม่งผู้หญิงไอ้ผู้ชายนั่งนิ่งเลย
มวยดึงแล้ว
ไปลุก
ก่อนเบิ่งยัง
เต้นเลย
ได้ไหม มันจะได้หายหนาวเว้ย
เนี่ยมาที่ไอ้ใหม่นี่ไหม ยังบอกว่าเต้นเพื่อน
ไอ้ที่อยู่ไหนไงก็ออกไปข้างนอก
เออ เออเราไปเต้นข้างนอกเออไปเต้นข้างนอก เออเออ
เพลงอะไรวะ ไล่
เออ พับได้อยู่แบบนี้เลย มึงเต้นยังไงมึงก็เล่นตีนว่ะ เต้นยังไงมึงก็เล่นตีนว่ะ
เต้นยังไงเนี่ยเออเออ ขา
เต้นอย่างนี้ อย่างไรวะเนี่ย